สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง Inside อยู่กับผมเจด Inside เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ สาม ช่วงเวลา Inside อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยครับ ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่มไลน์ของเรานะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ครับสามช่วงเวลา Inside ในค่ำคืน Friday Night ครับ Inside ช่วงแรกไปที่เวลาตีสามตรงนะครับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเฮาซิตี้อันดับสิบหกจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอันดับสิบเอ็ดเฮาสี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้บริสตอลซิตี้มาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับตัวหลักโอซานตูฟานครับกองหน้าเป็นออสการ์เอสตูปิยานหัวหอกชาวโคลัมเบียนะครับเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมิดเดิลสโบรมา สองศูนย์ ครับจอห์นสวิฟเกรดี้เดียนกาน่าข้างหน้าเป็นดาริวไดนะครับเกมแรกที่เจอกันเวสต์บรอมวิชเปิดบ้านถล่ม ห้าสอง ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เวสต์บรอมวิชบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆสถานการณ์เนี่ยผมว่าเวสต์บรอมวิชดูดีกว่านะครับเฮาสี่นัดหลังสุดไม่ชนะเวสต์บรอมวิชช่วงหลังดีขึ้นนะครับไปดู head to head เจอกันหกนัดหลังสุดเวสต์บรอมวิชอัลเบียนชนะทุกเกมไม่ว่าเล่นที่ไหนครับวัดใจเวสต์บรอมวิชครับผมว่าอย่างแย่คือเสมอลุ้นถึงเบียดชนะเชียร์เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ ไปตอนที่ Inside ช่วงที่สองครับตีสามเช่นเดียวกันไปที่ลาลิก้าสเปนเรอัลโซเซดัดอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับคาดิสอันดับสิบหกโซเซดัดสี่สิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้บาเลนเซียมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับดาบิดซินบายังเจ็บดังนั้นเนี่ยตัวหลักๆก็ทาเคฟุสะคูโบะมิเกลโอยาซาบาวนะครับหน้าเป้าเป็นอเลสซานเดอร์โซลอตเหมือนเดิมเจอกับคาดิสยี่สิบห้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะราโยบายกาโนมาหนึ่งต่อศูนย์ปัญหาตัวเจ็บเยอะนะครับรูเบนอาราคาสคุมตรงกลางคู่หน้าเป็นโรเจอร์มาตรีเล่นกับเซกิโอกวาดิโอลานะครับเกมแรกที่เจอกันโซเซดัดบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ครับจริงๆจะว่าไปโซเซดัดอยู่ในช่วงฟอร์มแผ่วนะครับห้านัดหลังสุดชนะเกมเดียวแต่ถ้าไปดู head to head เจอคาดิสเมื่อไหร่ชนะทุกครั้งเจ็ดแมตช์รวดนะครับดูแล้วผมว่าเกมนี้โซเซดัดคืนฟอร์มครับการันตีหนึ่งลูกไปลุ้นประตูที่สองเชียร์เรอัลโซเซดัดครับ มาถึง Inside ช่วงที่สามครับไปที่เวลาตีสองครึ่งไปดูบุนเดสลีกาเยอรมนีเกมบิ๊กแมตช์นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เบไลป์ซิกอันดับสี่ดอร์ทมุนด์สี่สิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกชนะฮอฟเฟนไฮม์หนึ่งต่อศูนย์นะครับตัวเจ็บก็คาริมอเดเยมี่กับยูซุฟามูโกโก้นะครับแต่ว่าตัวหลักที่เหลือครับจูดเบลลิงแฮมยูเรียนบันมาโกรอยส์ข้างหน้าก็เป็นเซบาสเตียนอัลแลครับเจอกับไลป์ซิกสี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะแฟรงก์เฟิร์ต สองหนึ่ง นะครับดานิโอโมเจ็บแต่ว่าที่เหลือพร้อมลงเล่นนะครับโดมินิกโซบอสรายเอมิลฟอสเบิร์กติโมแวร์เนอร์อันเดรซินวาครับเกมแรกที่เจอกันไลป์ซิกเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ดอร์ทมุนด์เป็นต่อเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆอยู่ในช่วงฟอร์มดีทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะดอร์ทมุนด์นี่ต้องบอกว่าชนะทุกเกมครับหลังจากเข้าสู่ปฏิทินปีใหม่ครับเจอกับไลป์ซิกแต่ว่าจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือไลป์ซิกเป็นทีมของแสลงของดอร์ทมุนด์เหมือนกันครับเจอกันสามครั้งหลังสุดไลป์ซิกชนะหมดเลยผมว่าและดอร์ทมุนด์มีเกมแชมเปี้ยนลีกรออยู่กลางสัปดาห์ด้วยครับผมว่ามีโอกาสที่ดอร์ทมุนด์จะสะดุดเกมนี้ครับวัดใจไลป์ซิกจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ และเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยครับสำหรับช่องของเราลูกหนัง Inside กับ ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับส่วนวันเร้าใจแบบติดขอบสนามฝากไปด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ